วดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
หอมแก้มอายดีบ
กะอายคนนอกไผสิกล้าปานนั้น
่ เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่ฮักกัน แค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
น เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อ้ายคนต่ำต้อยได้ฮักกับเจ้า
ขอบคุณนะคะ จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายน้ำพี่
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอ้ายเว้าจากใจ
อีหยังนะ บ่ชัดเว้าไหมเรวัดหักไผ เว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
อยากเข้ามามีแนวบอกทีผู้บ่าวลีลาวดีชื่อ เรวตา ขอบคุณพี่เอ็มด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะพี่ น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
น เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อ้ายคนต่ำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ย้านความตาย
ขอบคุณแม่นะคะ จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นให้น้องกะหักอายยอมตายน้ำพี่
อ้ายฮักเจ้าอีหลี
อีหลีบ่เนาะ
ลีลาวดีอ้ายเว้าจากใจ
อีหยังนะ บ่ชัดเว้าไหมเรวัดหักไผ เว้าไม่เดียวนี้ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแล้วบอกทีผู้บ่าวลีลาวดี
สื่อว่าหยังน้อ
ชื่อโลกเกรียงไกร
อีหลีบ่อย่าตัวอ้ายเด้
บ่ตั๋วดอก ขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบพระคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเลยนะครับผม ขอบพระคุณนะครับ
ลง ลง ขออนุญาตสักครู่นะคะ
ขอบคุณครับ พี่ ยิ่งใจ
ขอบคุณคุณแม่จากคนจะหลบด้วยนะคะ
รัก มั นไม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ประดุงด้วยนะครับ ให้กับสมัย เมียพี่
น้องเบลรับออนไลน์ด้วยครับ
รักเธอไม่นาย หน้า นี้ รักเธอคนดีเชื่อได้ กล้วยหอมจัดแจง ให้แสดงในเรื่อง ขอบคุณครับขอบคุณแม่ตาด้วยนะครับ ขอบคุณครับแม่ <laughs> ครับ ขอบคุณคุณแม่ชมพู่ด้วยนะครับ น้องเบลรับออนไลน์อยู่ครับ
รับแล้วค่ะ
กล้วยหอมจัดแจ
ขอบคุณแม่ชมพู่ด้วยนะคะ
ง ให้แสดงในเรื่อง
ขอบคุณค่ะแม่ คุณแม่คนสวยด้วยนะคะ
รับรอง มีเปลือง
ขอบคุณแม่จากพลจลบด้วยนะคะแม่
เวลา จะเล่นบทไหน ไว้ใจแม่จ้า อย่าด่วนหนีหน้า ลุกหาย นอกจากเมียพี่ แล้วละก็ พี่นี้ไม่ขอ รักใคร
พูดแล้วนะจ๊ะ ช่างปากหวาน เสียยิ่งพูดจริงจากใจ
หวานตลอดเวลา
มันจะเชื่อได้ ไหมน้อง ที่บอกว่ารัก ทำหน้าหลอกล่อ เชื่อได้ ไหมน้องแก้มใส ว่าอยู่ที่นี่ บอกรักฉัน แล้วอยู่ที่บ้านรักใคร
อยู่โรงลิเกรักนางเอกลิเกจ้า
อยู่บ้านละจ๊ะ
อยู่บ้านรักยาย
ลม เด็กดีตลอดกาลของ
เด็กดี
โอ้ยลมจะหมด
ลำพู
ว่ายังไงจ๊ะพี่แผน
เป็นยังไงบ้างจ้า
สบายดีจ้ะพี่ว่าแต่พี่เนี่ยรับรางวัลก่อนเนาะ
คุยเราพี่ก่อนนะ
จ้ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่แม่ทุกๆสถานที่นะคะ
อ่ะน้องเบลรับรางวัลนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่ดำด้วยนะครับ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับแม่
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
รวยแล้วก็รวยอีก
ขอบคุณออนไลน์จากแม่โชติกาด้วยนะคะขอบคุณรางวัลจากพี่เอ็มจากแม่แม่พลจรบด้วยนะคะ
เยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณจาก
ขอบคุณจากแม่ด้านหน้าเวทีที่ไม่รู้จักชื่อด้วยนะคะแม่ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่สองส่วนรางวัลที่หนึ่งนะคะขอหนูกับพี่โล
แม่ๆจากคนฉลบทุกๆท่านเลยนะครับ ถูกมาจริงๆนี่จะเอาไปทำอะไรเนี่ย
ล้อเล่นนะคะแม่ ไม่ทำงานล้อเล่น
ลำพูจ้า อดทนรอหน่อยนะถึงแม้ชีวิตของเราทั้งสองคนยังไม่สุขสบายแต่พี่คนนี้สัญญาสักวันหนึ่งเราจะต้องมีให้ได้เหมือนคนอื่นเขา
นี่พี่แผนก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยลำพูก็ไม่ได้เครียดก็ไม่ได้กังวลเรื่องเงินอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพี่ขยันขยันทำงานหาเงินให้เลี้ยงครอบครัวของเราอยู่แล้ว
พี่กลัวว่าเมียพี่เนี่ยจะอด
อด ไม่ต้องกลัวฉันอดหรอกถึงฉันกินฉันก็ไม่อ้วนอยู่ดีแหละ
ดีแล้วรักษาหุ่นนี้ไว้นะ
แล้ว เห็นชบา
อย่าเป็นเหมือนเล็กสุพรรษานะรับไม่ได้
แล้วเห็นชบาหรือเปล่า
ชาวบ้านยังไม่เห็นเลย
นั่นน่ะสิ
อยู่นี่จ้า
มาพอดีเลย
เอ้า ชบา
ฉันไหว้ด้วยจ้าพี่แผน
ลูกพี่งอแงไหมจ้า
ไม่งอแงเลยจ้า
อ่าไหนเอาลูกให้พี่สิ อืม มือนุ่มๆนะลูกเนาะ
โอ้โห นี่ขนาดลูกไม่กี่เดือนรู้ด้วยเหรอว่าลูกมือนุ่มขนาดนั้นน่ะ
เอาก็จับดูสิ เนี่ย
จับไม่ได้มือลูกอยู่ข้างใน ฉันรู้นะว่าพี่คิดอะไรอยู่
โถ พี่อย่าคิดอะไรได้เราชาบาก็น้องสาวพี่อย่าทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกอย่าคิดเยอะ
ก็นั่นน่ะสิ ก็เพราะว่าชบานี่เป็นน้องสาวของลำพูพี่เลยเยอะแบบนี้ไง
คิดเยอะเดี๋ยวจะปวดหัวนะจ๊ะ
ก็เพราะว่าพี่นั่นแหละลำพูถึงปวดหัวแบบนี้
อย่าห่วงพี่แรง
ทำไม
อืมช่างมันเถอะ
จะกินข้าวกับปลาทูหรือจะกินข้าวเปล่าล่ะ
ลาเล่น
เดี๋ยวโดนเลยนะ
นี่ลูกเรางอแงบ้างหรือเปล่า
ก็มีบ้างจ้ะพี่ตามภาษาเด็กน้อย แหมพูดแล้วร้องเลยนะ
พี่ลำพู
ว่าไงจ๊ะ
ฉันนี่ก็แค่หยอกพี่เล่นพี่ไม่ต้องหึงต้องห่วงพี่แผนเขาขนาดนั้นหรอก
สำหรับชบาเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรแต่พี่แผนนะสิ
ชบา
เพราะว่าพี่รู้พี่แผนเป็นคนยังไงก็เลยว่าพี่แผนเอาไว้ก่อน
ทำเหมือนพี่เจ้าชู้เนาะ
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
พี่เกียรติทะเลาะกับนางเอกคนนี้ ทะเลาะไม่เคยชนะสักที
ฉันรู้นะพี่แผนแล้วโดนเลยนี่
เห็นเพื่อนพี่บ้างหรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่เห็นเลย
พี่ก็เริ่มสายแล้วยังหาพวกมันไม่เจออีก
หายกันไปหมด เดี๋ยว พุงพุงออก
ไอ้ปูด ไอ้หาตัวเล็กนิดเดียวดันมีพุงอีกนะ โอ้ อะไรอย่างนี้
นี่มันไปเอาชุดนี้มาจากไหน
ไม่รู้สอยดาวได้วัดวัดโบสถ์มั้ง
ไม่ใช่สายดาวแล้ว
มาจากไหนอ่ะ
เมื่อเช้ามันไปรับกูที่บ้านใช่ไหม
ใช่
ชุดหลานกูที่อยู่ชลบุรี
เอาอีกฮะ
กูไม่รู้
โอ๊ยตายแล้ว
ก็กูเห็นมันใส่อยู่ในรถกูนะกูเลยเอามาใส่กูหมดชุดใส่แล้ว
โอ้
ชุด
อะไร
ชุดนี้ชุดไอเนมหลานกู
แล้ว
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
เอาแล้วกูก็ฉีกซะเต็มที่เลย
เฉย
มันขยายหมดแล้วนะพี่
ไอ้เจ๊อย่าเปิดกระดุมมันเลย
ปลดออกสงสารชุดเดี๋ยวมันยืด
เอาเถอะแผน
หลานจะใส่ต่อได้ไหมล่ะฮะ
ไม่รอดแล้ว
โอ้สภาพนี้ไม่ต้องให้หลานเลยให้มันไปเถอะ
นั่นสิ
เดี๋ยวกูซื้อให้ใหม่ไม่เป็นไรหรอกพอดีวันนี้กูลืมเอาลังชุดมา
เออไม่เป็นไรหรอกน้องพูดเขาสายเปย์
เออ เป๋เก่งไอ้นี่
เปที่ควายยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
เป ไม่เออช่างเถอะ
ไม่เถียงกู
กูไม่เถียงก็มันเรื่องจริง
อ้าแพท
ว่าไงเชเช
มา มา มาตามไปทำงานมันจะสายแล้ว
ใช่
เออบ่นถึงพวกมึงสองคนอยู่พอดีเลย
เออ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันลำพูจ้า
จ้า
พี่ต้องไปทำงานแล้วเอ๊ะห่อข้าวแล้วจ้า
ห่อข้าวอยู่ในครัวหลังบ้านพี่ไปหยิบเองเลยนะ
ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไปหยิบเอง
ได้จ้า
เดี๋ยวจะรีบกลับมานะจ๊ะ
ถ้าเหนื่อยเนี่ยก็พักกินน้ำบ้างนะอย่าไปบ้าตามพี่ปู๊ดกับพี่เชฟเขา
เจ๊
แล้วจะเป็นลมเป็นแรงซะก่อน
เอ๊ะ พี่ไม่ได้บ้านหรอกพี่ดื่มตลอด
อ๋อดื่มตลอด
ใช่พี่ไม่ได้บ้านหรอกลำพูแค่สติไม่ดี
ทำไม โอ้โหพี่แผนงั้นไม่ต้องไปทำงานด้วยกันแล้วฉันกลัวพี่เป็นแบบนั้น
พี่ไม่เป็นเหมือนพวกมันหรอก
นี่
ไปเถอะจ้ะพี่
เร็วๆเธอรีบพากันพูดเถอะ
พี่ไปก่อนนะ
รีบไปรีบกลับนะจ๊ะ
ของกูเบียดกันแล้วเนี่ย
ชาบาจ้าพี่ไปก่อนนะ อ่ะไม่
อะไร เดี๋ยวจะโดน
เอาขึ้นรู้
ไปแล้วไปแล้ว
ดูสิคะแม่
สบายจ้า
จ๋า
พี่ไปแล้วนะ
บ๊ายบายจ้า
เออ อย่าลืมตัดเสื้อให้พี่อีกนะ
ดูสิคะแม่ครอบครัวของลำพูนและก็ชบาเนี่ยมีเรื่องให้หัวเราะไม่เว้นแต่ละวันแต่ชบาวันนี้เห็นทีว่าจะต้องวานชบาเนี่ยเลี้ยงเจ้าหนูอีกสักวันแล้ว
จ้า จ๋าพี่ ไม่เป็นไรหรอกจ้าพี่เดี๋ยวฉันเนี่ยจะดูเจ้าหนูให้พี่จะไปไหนเหรอจ้า
ไว้พี่ ไปตลาดจะกินอะไรหรือเปล่า
เอาผลไม้จ้ะพี่
แต่ไม่เอาทุเรียนนะไม่มีตังค์ เดี๋ยวจะรีบซื้อมาฝากนะจ๊ะฝากดูลูกด้วย
ฉันฝากเพื่อนไปด้วยนะพี่นะ
จ้ะ
รีบไปรีบมานะจ๊ะ
จ้า เดี๋ยวจะซื้อของมาฝากเยอะๆเลย ก่อนจะไปนะคะแม่ฟังสักหนึ่งผลงานเพลงเนาะเดี๋ยวถือว่าล่าช้าเลยนะ